นิวฮอลแลนด์นะครับ ที ที สี่จุดห้าห้า นะครับ มีลูกค้ามี เอฟ ซี หากันอยู่ไหมครับ อ่ะ คันนี้ราคาถือว่าดีมากๆเลยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นรถลูกค้าฝากขายนะ อ่ะ เป็นรถลูกค้าฝากขายนะครับ อ่ะ ชั่วโมงงานอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ชั่วโมงงานนะครับ อ่ะ เป็นรถเกรดกลางๆนะครับ ไม่ใช่รถสวยนะ ใคร อ่า มองหารถกลางๆนะครับ ก็ซื้อได้นะครับ อ่า เครื่องดี เกียร์ดี ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ มาพร้อมผานปวน ห้า จาน ยี่ห้อ ซี เอ็ม ที นะครับ อ่ะ ใบยังเต็มอยู่นะ ใบยังเต็มอยู่นะครับ อ่ะ ใครไปไถนา ใครไปปลูกอ้อยนะครับ อ่ะ คันนี้ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ที ที สี่จุดห้าห้า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวติดสตาร์ทเครื่องให้ฟังกันนิดนึงนะครับ เผื่อ เอฟ ซี สนใจลูกค้าสนใจก็จะถามกันว่ามันวิ่งได้มันปกติไหมทำไมราคาถูกจัง <laughs> มันเป็นรถลูกค้าฝากขายนะครับ อ่ะ ชั่วโมงงาน สามพันแปดร้อย ชั่วโมงงานนะครับ ไม่ใช่ สามพันเก้าร้อย นะ เสียอ้วนจำผิด ยางหน้ายังสวยนะ ยางหลังดอกก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า นี่เสียงเครื่องดีเลยนะ ครับ อ่า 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 ได้ ปกตินะครับ ปกติ เสียงเครื่องดีเลยนะครับ ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สภาพรวมๆก็ อ่า ได้ครับ ได้ ได้ ยังไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับ อ่ะ สภาพรวมๆก็ยังไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มครับ ใช้ได้เลยนะ อ่า ใช้ได้เลยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ เป็นรุ่น ห้าสิบห้า แรงครับ เอาไปไถนา เอาไปปลูกอ้อยได้นะครับ อ่ะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ อ่ะ ยังใช้ได้อยู่นะครับ อ่า หรือสนใจคันอื่นนะครับ เป็น อ่า คูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ อ่า เป็น อ่า เมสซี่ สี่ห้าห้า ขนาดร้อยแรง หกแสนสองหมื่น บาทนะครับ เป็นฟอร์ดเก่านะครับ เพลาเดียว อ่า เครื่อง หกหกหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นสองเพลาฟอร์ด หกหกหนึ่งศูนย์ ปั๊มกลม ไอ ดี โต คันหน้า แซด เอฟ นะครับ อ่ะ คันนี้นะครับ สามแสนสามหมื่น บาท อ่ะ หรือคันนี้นะครับ ราคาเท่ากันเลยนะครับ สองแสน เก้าหมื่นนะครับสองแสนเก้าหมื่นอ่ะสองอ่าจอห์นเดียร์ 55 แรงนะครับอ่ะแต่ว่านิวฮอลแลนด์ดูใหม่กว่านะ ใครสนใจจอห์นเดียร์ใครสนใจนิวฮอลแลนด์โทรหาเซลล์อ้วนได้เลย ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดศูนย์หก สี่สี่สามศูนย์ นะครับอ่ะขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ อยากได้รถรุ่นไหนโทรเข้ามานะครับ สวัสดีครับ